ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย โธ่เอ๋ยน้องเอ๋ยจะรู้หรือเปล่า ตั้งแต่วันนั้นจนถึงบัดนี้หัวใจของพี่เรียกหาเจ้า ทั้งเย็นและเช้าค่อนคืน จึงหยิบเอารูปที่เธอให้ไว้ หยิบดูที่ไรหัวใจเฮอสะอื้น พี่กลัวไอ้หนุ่มอยู่ข้างหลังมาตื้อน้องนางควันยืนพี่จำต้องฝืนยืนร้องไห้ โทรมา กรุงเทพเที่ยวหางานทำตากแดดหน้าดำต้องทำทนไป ถึงงานรับจ้างทุกแห่งหนเป็นเพราะความจนยากเข็นใจ หวังเก็บเงินไป แต่งกับเธอ จงรอพี่ก่อนอาวรณ์เถิดน้อง อย่าให้พี่มองเพราะน้องนะ พี่รักเนื้อนวล อย่างสุดซึ้งคิดถึงพี่บ้างหรือเปล่าเธอส่วนพี่นั้นเพ้อคิดถึงอย่างแรง จึงหยิบเอารูปที่เธอให้ไว้ หยิบมาที่ไรหัวใจ สะอื้น พี่กลัวไอ้หนุ่มอยู่ข้างหลังมาตื้อน้องนางควันยืนพี่จำต้องฝืนยืนร้องไห้ โทรมา กรุงเทพเที่ยวหางานทำตากแดดหน้าดำพี่จำทนไป ถึงงานรับจ้างทุกแห่งหนเป็นเพราะความจนยากเข็นใจ หวังเก็บเงินไป แต่งกับเธอ จงรอพี่ก่อนอาวรณ์เถิดน้อง อย่าให้พี่มองเพราะน้องนะ พี่รักเนื้อนวล อย่างสุดซึ้งคิดถึงพี่บ้างหรือเปล่าเธอ ส่วนพี่นั้นเพ้อคิดถึงอย่างแรง ง